ต่อไปเป็นการเข้าขอบนะจ๊ะสมมุติว่าอันนี้คือกระโปรงนะโอ้กระโปรงใครก็ไม่รู้สั้นจังเลยเสมอหูเลยนะ สมมติว่านี่มันเป็นกระโปรงนะเราก็มาเข้าขอบ แล้วก็อันนี้กลางหน้า แล้วก็กลัดกลางหน้าให้ตรงกัน แล้วเราก็เข้าไป สบายสบายเว้นเว้น กัดไปค่ะ ใครชำนาญแล้วเย็บจับเย็บเลยก็จับไป แล้วก็เย็บนะจ๊ะ มองเห็นปะว่า มองเห็นปะว่า กล้องไกลไปไหมจ๊ะไหนลองซูม นี่ อันเนี้ยเราโพสต์สดเลยมันไม่เหมือนเราตัดต่อเราสามารถตัดต่อแล้วเราซูมได้ ก็เย็บไปนะจ๊ะ ให้ห่างจากเคมีสักเล็กน้อย2 มิลนะ เย็บไป เสร็จแล้วชิ้นหน้า นี่ เดี๋ยวเราก็เย็บอย่างนี้ปั๊บปุ๊บ กัดไว้เนาะ เหมือนเราจะพับ เล็กไปแล้ว เหมือนเราจะพับเล็กไปแล้ว นี่นะ มันมีสองวิธีจะทำวิธีที่หนึ่งให้ดูก่อน แบบนี้แล้วก็เข้าข้างไปเลยวิธีที่สองก็คือเย็บเสร็จแล้วก็ไม่เข้าข้างนะ เดี๋ยวจะทำวิธีที่หนึ่งให้ดูก่อนนะ ไหนอีกชิ้นหนึ่งกระโปรง นี่เป็นชิ้นหลัง ติดซิปอย่างสวย นี่เป็นชิ้นหลังนะติดซิปอย่างสวยเลย อย่างสวยเลย เปลี่ยนออกมา อันนี้เราเป็นซิปธรรมดาเนาะก็จะแบบนี้เลยซิปซ่อนเราก็ ทำเสร็จแล้วเราก็พับตะเข็บไปแบบนี้ฮะลักษณะเดียวกัน แม่หมองขี้เกียจ เอาซิปซ่อนมาติดเพราะขี้เกียจเปลี่ยนตีนผีนะ เอามาสาธิตทองจันทร์ให้ดูเป็นการชั่วคราว เรายังไม่ชำนาญเราก็กัดสิกัดไป ตกขอบปะวะ เรายังไม่ชำนาญเราก็กัดไปนะ ในกรณีการทำเช่าอ่ะ นะเส้นมันอาจจะพอดีหรืออาจจะเลย นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเช็คขอบมันตอนเข้าอีกทีหนึ่งตอนเข้าเสร็จเนาะว่าจะเอาเอวเท่าไหร่ อันนี้เราเข้าไปก่อนอย่าให้มันย่นก็แล้วกัน ตรงกระดูกมันอยู่ตรงรอยเย็บไม่ไหวอันนี้เข้ามั่ว อันนี้เข้ามั่วไม่ได้ระวัง ข้าม แบบนี้ อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่ง ใกล้แล้วใกล้แล้ว เมื่อเราชำนาญแล้ว เมื่อเราชำนาญแล้ว <laughs> เราก็ไม่ต้องการ เราก็เย็บโลด ค่อยๆ เท่ากันกับข้างนู้นหรือเปล่าวะ เมื่อเราชำนาญแล้วเราก็เย็บสิเย็บแต่เก็บไม่เท่ากันวางเย็บโลด <laughs> ก่อนที่เราจะพับลำดับต่อไปเช็คซิปก่อนนะ ว่าให้มันเท่ากัน ด้านนอกกับด้านในอย่าให้มันเขย่งกันนะ สมมุติว่าเราอย่าเข้าซิปสูตรให้มันแบบเหลือนิดหน่อยเป็นซิปซ้อนนะ วิธีเข้าซิปเราสอนหรือยัง เนาะอันเนี้ยข้างเนี้ยต่ำข้างนี้สูงเนาะเห็นไหมเมื่อชำนาญแล้วเย็บมันก็จะผิดพลาดเห็นปะ แกะเข้าหน่อยนึง เราหลบเม็ดนี่แหละมันก็เลยนั่นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเหยียบให้มันลงตรงเม็ดพอดีเลย น้อยแน่ เลยสักนี่ สั้นกว่าสักนี่ หลบเม็ดตุ่มหน่อยนึง เราเช็คให้เรียบร้อย ให้สวยงามพอดีกันนะให้สวยงามพอดีกันเสร็จแล้วเราก็ ข้างซ้ายเนี่ยเราจะทำพอดี ข้างขวานี่เราจะยืดเนาะ วันนี้เราเย็บ หัวตรง คราวนี้เราก็พับอันนี้ขึ้น พับมาด้านในแบบนี้เตรียมเย็บกลับนะจ๊ะ เย็บกลับ นี่ เย็บกลับ แบบนี้ เนาะ ขึ้นมาตรงๆ ใครจะทำแหลมก็วาดเอาแหลมๆแล้วก็ทำให้มันแหลม เนี่ยผ้าอันนี้มันไม่ดีเห็นป่ะ เนี่ยมันขยุกขยุยง่ายเนื้อเนี้ยซื้อมาแล้วปวดใจ ไปใส่ครั้งเดียวนะโอ้โห แทบจะหลุดติดพื้นที่เรานั่งเนาะ <laughs> มันไม่ชิดเราก็เย็บเข้าไปอีกให้มันชิด นะแล้วเราก็กลับ เอาลายยัดมันออกมา นี่ได้ละเห็นไหม ตรง เสร็จแล้ว เรายังไม่ชำนาญเราก็รีดเขาสักหน่อยก็ได้ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันแต่ว่าเราจะทำห่างออกมา เผื่อยืด บางคนใส่ลิ้นที่กระโปรงด้วยแต่เราไม่ต้องใส่หรอกเกะกะไม่มีประโยชน์นะ เขาใส่ไว้กันโป๊เผื่อลืมรูดซิปอะ เราก็อย่าลืมดิ